สดชื่น เฮ้ย พี่ใครอะ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าใครมา นั่งตรงนั้น คน ตกใจมากเจอที เธอเป็นใคร สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักกันทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยและพี่แฝด V2 นะครับผม ก็รอดูว่าผมจะลงคลิปนี้ช่องไหนนะ ผมแฝดเล็กพี่ๆวันนี้ทุกคนเมื่อคืนนะผมโชคดีมากนะ จำได้ชัดเจนว่าฝันถึงท่านฤาษีที่ จุดบริเวณที่เป็นน้ำตกนะตรงที่เป็น ที่ของนาคาบ่อนาคาท่านอยู่ด้านบนของน้ำตก ซึ่งผมมาตามความฝันนะครับพี่ๆฝันเห็นท่านฤาษีนั่งสมาธิแล้วก็บอกว่า เข้ามาที่นี่ทีข้ามีเรื่องจะแจ้งเจ้า มีเรื่องจะบอกประมาณนี้แล้วก็ให้เข้ามา วันนี้นะเวลานี้ผมก็มาตามเวลานะไม่รู้ว่า 9:09 น.เป็นเลขเด็ดหรือเปล่านะเป็นเวลามงคลหรือเปล่านะครับผมมาเวลา 9:09 น.นะมาหาท่านฤาษีที่นี่ซึ่ง เดินทางมาจะถึงแล้วนะผมเผื่อเวลามาเรียบร้อยพี่นะอยากเข้ามากราบไหว้ท่านแล้วก็ที่สำคัญพี่ๆ ความฝันนั้นน่ะอาจจะเป็นความฝันที่ให้โชคหรือเปล่าหรือท่านอยากจะแจ้ง ข่าวสารอะไรกับผมหรือเปล่าทุกคนนะมารอลุ้นกันพี่ๆนะ หลายคนคงไม่เห็นท่านฤาษีนานแล้ว ผมก็คงคิดว่าท่านคงจะไปนั่งสมาธิหรือว่าไปทำสมาธิบำเพ็ญศีลที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยป่าลึกป่า ไกลๆป่าเขมรป่าพม่าหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะทุกคนนะ โอเคขอกำลังใจด้วยนะจากพี่ๆ FC คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วยที่สำคัญนะ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะพี่นะหรือใครไม่มีเวลาหรือใครไม่ว่างใครไม่ทันจริงๆก็สามารถกดข้ามได้ไม่ว่ากันนะพี่ๆนะโอเคทุกคน ขอให้ทุกคนนะ ได้เจอท่านฤาษีไปพร้อมผมแล้วก็ให้ทุกคนนะขอพรไปพร้อมๆกันนะท่านอาจจะให้พรเราก็ได้นะ ก็สถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะทุกคน เป็นที่ที่ ทั้งฤาษีนั่งสมาธิทั้งมีเมืองบาดาลอยู่ข้างใต้นะครับน้ำตกนี้สวยมากนะด้านล่างจะเป็นเมืองบาดาลที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งนะครับ น้ำตรงนั้นสามารถล้างชำระตัวได้เพื่อเป็นมงคลเอาสิ่งชั่วร้ายออกจากตัวได้พี่ๆมันสุดยอดจริงๆนะทุกคนไปเดินทางกันดีกว่า let's go โอเคทุกคน ตอนนี้นะจะได้ฤกษ์งามยามดีแล้วเวลา ที่ผมวางไว้คือ 9:09 น.นะตามความฝันนะที่ ท่านฤาษีได้บอกไว้พี่นะครับ ใกล้แล้วพี่ๆนะ จะถึงจุดที่เป็น น้ำตกแล้วที่ ท่านฤาษีนะ นั่งสมาธิอยู่นะครับพี่ๆนะ รู้สึกตื่นเต้นนะไม่รู้ว่า จะเจอ เรื่องอะไรหรือเปล่านะจะมีเรื่องอะไรที่แจ้งเราหรือเปล่านะพี่ ไปทุกคนเดินทางกัน โอเคทุกคน ทุกคนเจอนู่นไหม นู่น ที่บอกเป็นน้ำตกที่ท่านฤาษีนั่งสมาธิอยู่พี่นะ สวยมากน้ำนี่ไหลมา สองข้างนี่ข้างหนึ่ง สวยมากทุกคน นี่เป็นน้ำหมดเลย น้ำสวยมากพี่ FC ว้าว โอ้ โอ้ถึงว่านี่โล่งๆทุกคน น้ำป่านะพี่แรงมากนะพัดตรงนี้ล้มหมดเลยนะมันก็เลยดูโล่งๆดูเหมือนแบบ มีใครมาแหวกนะจริงๆไม่ใช่นะเป็นน้ำป่าที่พัดไปหมดเลยนะ ตอนนี้น้ำเบาแล้วนะ แสดงว่าก่อนอันนี้ผมเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่าน้ำหนัก และท่านฤาษีก็นั่งสมาธิให้ผมเข้ามาตอนที่น้ำเบาลงแล้วนะ ท่านก็ถูกของท่านนะ ช่วงที่น้ำแรงท่านไม่ให้เราเข้ามาอยู่แล้วนะอันตรายนะพี่ๆนะ ตรงนี้คือไปหมดเลยพี่นะน้ำขึ้นหมดเลยนะทุกคนน้ำไม่สามารถเดินมาได้เนี่ยตรงนี้คือน้ำเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนี้เข้ามาได้แล้วพี่นะ สวยมากจริงๆ ท่านฤาษีครับผมมาถึงแล้วครับท่านฤาษี ท่านอยู่ไหนเอ่ย ท่านทำอะไรอยู่เนาะ ท่านจะรู้เปล่าผมมาถึงแล้ว โอเคพี่ FC ครับ เดี๋ยวเราจะ ต้องบอกเลยว่ารอท่านดีกว่านะครับรอท่านออกมา
น้ำตกเย็นมากทุกคน เย็นมาก
เย็น
ปกติถ้าจะนั่งบนนู้นที่
พี่ครับ ผมยังไม่เจอว่าท่านฤาษีจะออกมาทุกคนนะ แต่ ในความฝันผมท่านบอกให้ผมมาหาท่านนะครับแล้วก็ ท่านอยากจะแจ้งนะเรื่องบางอย่างกับพวกเรานะครับไม่รู้ว่า ท่านอยากจะแจ้งอะไรนะแต่ ผมมาตามความฝันผมต้องรู้ให้ได้ว่าท่านจะแจ้งอะไรนะพี่ๆนะครับ จุดที่ผมมายืนตรงตอไม้เมื่อกี้ทุกคนเย็นมากนะน้ำตกมันสาดเข้ามานะ เวลาน้ำตกมันลงมาอย่างเงี้ยมันกระแทกกับพื้นมันก็แบบเขาเรียกว่าอะไร ไอความเย็นอ่ะมันก็กระแทกเข้ามาหาเราพี่นะครับ ผมจะขออนุญาตจุดไฟสักกองพี่นะเพราะว่าเหมือนมีพวกยุงกัดผมนะพี่ ท่านฤาษีครับ ตอนนี้ผมมาถึงครับท่านตามเวลาที่ท่านบอกแล้วตอนนี้เลยเวลามาแล้วครับท่าน ผมไม่รู้ว่าท่านจะแจ้งผมอะไรหรือเปล่าผมเข้ามาตามที่ท่าน เข้าฝันผมแล้วนะครับท่านฤาษี
น้ำตรงนั้นสามารถ อาบน้ำแล้วก็ชำระร่างกายได้พี่นะสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีจะออกไปนะเป็นน้ำแบบศักดิ์สิทธิ์นะพี่วันนั้น ข้างใต้จะเป็นเมืองบาดาลนะสามารถลงไปได้นะครับจะเป็นเหมือน มุดลงไปแล้วว่าจะเป็นประตูทางเข้าแต่ว่าต้องมีสร้อยหรือไม่ก็ลูกแก้วลงไปได้นะพี่ กำไลอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าท่านจะมากี่โมงนะครับพี่ เลยเวลามาแล้วอะ
ทุกคนครับ ผมรอพ่อปู่ฤาษีเนี่ยท่านฤาษีนานมากนะ ผมร้อนผมไม่ไหวแล้วขออาบน้ำก่อนนะ จะได้น้ำนี้แหละนะพี่นะเพราะว่า ร่างกายต้องการน้ำมากตอนนี้นะ ร้อนมากพี่นะ ไว้ โอ้ยน้ำเย็นมากทุกคน หวังว่าท่านคงจะออกมานะพี่ สดชื่น เฮ้ย พี่ พี่ใครอะ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าใครมา นั่งตรงนั้น เปลือยกาย เดี๋ยวขอเปิดกล้องหลังไหมพี่ คน ตกใจมากเจอที เธอเป็นใคร เธอใครวะ เธอเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่เนี่ย คนเหมือนเขามากำลังเล่นน้ำอยู่พี่ น่ากลัวชิบหาย น่ากลัวมากพี่บอกเลยโคตรน่ากลัวพี่บอกเลย แล้วมาทำอะไรในป่าอย่างเงี้ยวะพี่ผู้หญิงเล่นน้ำน่ากลัวมากพี่ เฮ้ย หายไปแล้วทุกคน หายไปแล้วพี่ ดูดิ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคน ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนะ เป็นคนดีหรือคนชั่ววะเนี่ย เนี่ยลอยนางอย่างเงี้ยพี่นางนั่งอย่างเงี้ย อะไรวะ ตั้งใจมาหาท่านฤาษี นะไม่เจอแต่กลับเจอเป็นหญิงสาวมาแก้ผ้าอาบน้ำต่อหน้าพี่ ผมก็เล่นน้ำอยู่ด้านล่างนะ ใครวะ หันหลังไม่พูดไม่จาเลยพี่
ว่างก่อนสิ
โอเคพี่ เหมือนผมตาฝาดนะ พี่คงเห็นนะในกล้องนะเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ คอมเมนต์บอกด้วยว่าเห็นเหมือนผมหรือเปล่าถ้าผมไม่ได้ตาฝาดแสดงว่าเขาปรากฏตัวให้ผมเห็นจริงๆพี่นะโอเค เดี๋ยวขอ ปิดคลิปก่อนแต่งตัวก่อนพี่นะหลอนมากพี่เจอทีแบบสะดุ้งเลยนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ผมจะกลับละผมไม่รอแล้วท่านฤาษีนะเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นมันน่ากลัวมากนะครับมันไม่ใช่คนนะแต่คือ เหมือนผีป่าผีสาวหรือเป็น ธิดาเมืองบาดาลนะคงไม่ทำอย่างนี้แน่นอนนะ คงจะพูดคุยกับเราปกติพี่นะแต่นี้ไม่พูดไม่จานะเล่นน้ำเรียกก็ไม่หันพี่นะแก้ผ้าหมดเลยพี่ ไม่รู้ว่า ผมต้องไปตัดอีกนะช่วงที่นางหันมาแล้ว ได้เห็นพวก สรีระร่างกายนางผมจะโดน แบนหรือเปล่านะเรื่องนี้นะต้องไปดูอีกทีเป็นเรื่องที่ไม่สุภาพนะ โอเคทุกคน ก็ เอาตรงไหม ผมคิดว่าผมตาฝาดนะหรือเปล่าผมต้องไปลงคลิปดูนะ ถ้าพี่ FC เห็นนะ เห็นเหมือนผมแสดงว่าผมไม่ตาฝาดนะแต่ถ้าลงคลิปไปแล้วพี่ไม่ FC ไม่เจออะไรแล้วผมเห็นคนเดียวเนี้ย ก็ แสดงว่าผม เป็นภาพลวงตา หรือผมตาฝาดหรือผมคงไม่หลอนแน่นอนนะพี่นะ แปลกมากทุกคน ไป เดี๋ยวผมจะมาอีกครั้งนะแต่ครั้งนี้ผิดหวังที่ไม่เจอท่านฤาษีแต่ตกใจที่เจอกับผู้หญิงคนนี้แหละนะแปลกมากพี่น่ากลัวมากนะ โอ้ โห เกือบแล้ว โอ้ เขาออกมาแบบไม่พูดไม่จานะผมก็แปลกใจทำไมไม่พูดไม่จาทำไมไม่พูดไม่คุยนะทำไมเงียบเลยนะ ไม่พูดแต่ละคำ ผมพูดถามไปก็ไม่ตอบนะมาจากไหนยังไงเป็นใคร เงียบนะ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรสื่อถึงอะไรนะครับ แต่เอาตรงนะผมไม่อะไรนะนางขาวมากพี่ ผิวนางขาวสว่างมากไม่เหมือนคนปกติเหมือน เกล็ดสว่างเหมือนเกล็ดเหมือนแบบ ผิวนางเหมือนผิวพญานาคอะผิวเกล็ดสว่างมากพี่ๆนะก็ ใช้วิจารณญาณการรับชมพี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราไม่บังคับให้เชื่อนะพี่ๆนะไปเดินทางกลับกันพี่โอ้โหใจผมสั่นไม่หายเลยพี่นะ